พี่ชาย เธอคือลี่ชิงหาน ผู้หญิงที่คุณจะแต่งงานด้วยในอนาคตคนนั้นเป็นพี่สาวของคนที่ฉันฆ่าต่างหาก คุณยังไม่รู้เหรอ
ภูมิหลังของเธอฉันได้สอบสวนด้วยตัวเองแล้วเธอเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเป็นหลี่ชิงหานดูเหมือนว่าเธอยังไม่ได้ฝืนจะจันฆ่าภรรยาตัวเองเลยไม่ตั้งใจนอกเดินออกมามิงหวนไม่ต้องห่วงพี่ชายจะหาจิตแพทย์ที่ดีที่สุดที่คุณ
ฉันไม่ป่วย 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 พี่ชาย เธอให้คุณกินยาหมักหัวใจหรืออะไรเนี่ย ฉันพูดไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย ชุยหมิงก็คือหลี่ชิงหาน ทำไมคุณถึงไม่เชื่อฉันล่ะ
มิงหวนคุณต้องการมาเลยจ้าอย่าบังคับให้ฉันพาโรงพยาบาล
ครั้งก่อนก็เพราะผู้หญิงคนนี้คุณตีฉัน ตอนนี้ต้องพาฉันไปที่โรงพยาบาลจิตเวช พี่ชาย ฉันต่างหากที่เป็นน้องชายแท้ๆของคุณ ฉันเป็นน้องชายแท้ๆของคุณนะ
มิงหวนโดจิตนาจารกันจริงของคุณวันนั้นคุณเรื่อยๆที่ใส่ทำได้แค่พาเธอไปรักษาคุณดูฉันกำลังช่วยคุณนักโทษจิตแพทย์ส่วนตัวยังคงอยู่ที่โรงพยาบาลคุณเลือกเอง
ฉันไม่เลือกที่ไหนทั้งนั้น พี่ชาย คุณถูกผู้หญิงคนนี้หลงไหลจนสติแทบหลุด รออยู่ ฉันจะทำแน่นอน ใช้มือของตัวเองลอกถึงหัวชู